เชอรี่คิดว่าเรื่องธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเงี้ยมันเป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนควรจะให้ความใส่ใจดูแล ท้ายที่สุดยังไงมันก็ส่งผลกระทบมาถึงเรา นอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยเชอรี่ยังมองว่าสุขภาพแล้วก็ความงามเนี่ยมันก็เป็นอีกสิ่งสำคัญที่เราก็จะต้องให้ความใส่ใจดูแลเช่นกันนะคะอย่างตัวเชอรี่เองอย่างเงี้ยเชอรี่ก็พยายามเลือกสิ่งที่ผลิตมาจากสารสกัดธรรมชาติ มีความปลอดภัย มีเรื่องของมาตรฐานอะไรต่างๆ สิ่งที่จะเข้ามาช่วยเสริมเนี่ยมันต้องเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันปลอดภัยจริงๆ ถ้ามันมีอะไรที่เราสามารถจะแนะนำได้ว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ดีเชอรี่ก็อยากจะแนะนำอะค่ะ สำหรับคนรุ่นใหม่นะคะที่มีไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างเร่งรีบแล้วก็วุ่นวายนะคะเชอรี่ก็มีหนึ่งสิ่งที่อยากจะแนะนำเลยสำหรับคนที่อยากจะมีสุขภาพดีจากภายในนะคะมีภูมิต้านทานที่แข็งแรง แล้วก็มีผิวพรรณที่สวยสดใสเปล่งปลั่งก็มี Agenity One เนี่ยแหละค่ะที่ตอบโจทย์ส่วนประกอบสำคัญหลาย ๆ อย่างใน Agenity One เนี่ยที่ทำให้ Agenity One เนี่ยมีประสิทธิภาพแล้วก็มีประโยชน์สูงมาก ๆ เลย เพราะว่าการคัดสรร
ค่ะ
สารประกอบเนี่ยอย่างพิถีพิถันเลย มีรางวัลรับรองระดับโลกต่างๆเนี่ยอยากให้พี่พึ่งเล่าให้ฟังว่ามันประกอบไปด้วยอะไรบ้างอะค่ะ
คอลลาเจนที่เราใช้นะคะมี 2 ตัวค่ะ คือคอลลาเจน HACP นะคะ แล้วก็คอลลาเจนที่ชื่อว่าอูมิค่ะ คอลลาเจน HACP เนี่ยเป็นนวัตกรรมหนึ่งเดียวของญี่ปุ่นเลยนะคะ ซึ่งมันทำให้เราเนี่ยผิวอุ้มน้ำได้ดี สร้างไฮยาให้เราได้ถึง 170% ค่ะ ทำให้ผิวชุ่มชื้นอย่างแน่นอนเลยค่ะ แล้วก็อูมิคอลลาเจนนะคะ เป็นคอลลาเจนที่อยู่ในฟาร์มปิดค่ะ ล็อกอะมิโนให้ทำงานได้ดีมากเลย 2 ตัวนี้รวมกันนะทำให้เห็นผลชัดเจนในเรื่องผิวใสนุ่มลื่นและอุ้มน้ำค่ะ
นอกจากนั้นนะคะยังมีสารสกัดจากทับทิมสเปนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ทับทิมสเปนเนี่ยนะคะ มาจากเมืองอาลิคันเต้นะคะ อาลิคันเต้เท่านั้นนะคะ ไปที่อื่นไม่ได้นะคะ ผิดค่ะ ตัวนี้ก็คือดังมากในวงการความงามและอาหารเสริมค่ะ เพราะว่าเขาให้สารพูนิคาลาจินซึ่งสูงมากที่สุดในทุกสายพันธุ์ของทับทิมเลย มันช่วยเรื่องชะลอวัยขั้นสุดเลยค่ะ พูนิคาลาจินเนี่ยมันออกมาจากตัวมันปุ๊บเนี่ยมันก็คือสารต้านอนุมูลอิสระนั่นเองค่ะ ทำให้เราแบบไม่แก่นั่นเองอะค่ะ ก็คือชะลอวัยอะค่ะ
เพราะว่าเขามีวิธีการแบบที่พิเศษใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ ใช่ใช่ใช่ พี่พึ่งใช้นวัตกรรม AD Zone นะคะ นวัตกรรม AD Zone เนี่ยทำงานคู่กันกับ วีควาค่ะ วีควาเนี่ยเป็นแบรนด์ของทับทิมสเปนที่เราใช้นะคะ เขาทำงานร่วมกันเพื่อที่จะเจาะผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ไปถึงห้องไมโตคอนเดรีย เพื่อทำให้เราชะลอวัยนั่นเองค่ะ ซึ่ง วีควาเนี่ยนะคะ เป็นนวัตกรรมของประเทศฝรั่งเศสที่ไปคว้ารางวัลระดับโลกมาอย่างมากมายเลยค่ะ นวัตกรรมอีกตัวหนึ่งคือ อิมูน่าค่ะ อิมูน่าเป็นแบรนด์ที่ได้รางวัลระดับโลกมาเกี่ยวกับทางการแพทย์นะคะ ในตัวอิมูน่าเนี่ยเขามีสารสกัดหลักก็คือ ได้มาจากเห็ดชิตาเกะ ซึ่งให้เบต้ากลูแคนสูงมากค่ะ แล้วเรายังมีอีกสารสกัดหนึ่งได้จากส้มตระกูลซีตัสนะคะ ให้วิตามินซีสูงมาก ทำงานร่วมกันแล้วเนี่ยทำให้ภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงไม่ป่วยง่ายค่ะ เราเคยเห็นคนเขาทานเมลาโทนินใช่ไหมคะทานไป
ค่ะค่ะ
มากๆมันไม่ดีอันตรายอะค่ะ พี่พึ่งก็เลยคิดว่าเอ้ยเราจะกินยังไงให้ยั่งยืนก็เลย เอาตัวนี้แหละมันยั่งยืนแล้วก็
ปลอดภัย
ปลอดภัยแล้วก็ตัวแคปซูลเนี่ยก็คือใช้เจลาตินค่ะ ไม่ต้องห่วงว่าเอ้ยมันจะไปตกค้างอะไร
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ตกค้างเจลาตินมันย่อยสลายไปได้ แล้วก็ตัวคาโมไมล์ที่พี่เพิ่งบอกเนี่ยก็คือทำให้เรา relax แล้วก็ทำให้แบบสื่อประสาทเราได้พักผ่อนอะไรเงี้ยก็คือหลับสนิทมากขึ้นหลับได้ลึกขึ้นนะคะ
ค่ะ ก็อยากจะฝากให้ทุกคนดูแล ร่างกายของตัวเองให้ดีนะคะเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ความสวยที่เปล่งปลั่งจากภายในสู่ภายนอกเพื่อความมั่นใจของเราทุกคนนะคะชงดื่มตอนเช้า1ซองแล้วก็1เม็ดก่อนนอนเท่านั้นค่ะมันก็จะสามารถบำรุงร่างกายของเราได้ในหลากหลายอย่างเลยอะค่ะก็อยากให้ลองกันนะคะ
ก็สวยครบแล้วค่ะ จบในกล่องเดียวเลย